สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ เมื่อเช้ามีปัญหาในการออกผลนะครับ เอาง่ายๆคือ เว็บที่ผมดูอยู่ 3-4 เว็บอะครับ 3-4 เว็บ มีเว็บเดียวที่ออก 08709 และนอกนั้นออก 35739 หมดเลย แต่บางท่านบอกเว็บในเว็บที่เล่นเอาไปเล่นเขาเอา 08709 นะครับ ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขายึดไหนนะ บางท่านก็ยึด 35739 แต่ผมคิด 35739 นะครับ ผมคิดจากตัวปิดเช้านะ ผมคิดจาก 35739 นะครับ ผมถือว่าผมแตก 3 ตัวนะครับ แต่จะได้หรือไม่ได้ อันนี้ไม่ทราบ เพราะว่ายึดเว็บที่ผมยึดเลยอ่ะ มันมีอยู่ 3 เว็บ 4 เว็บ ผมไอเว็บที่มี 08709 มันมีเว็บเดียว นอกนั้นเขาออกกัน 357 หมดเลย 357 357 357 39 ก็งงเหมือนกันครับ แต่วิธีการคิดผมคิดจาก 35739 ครับ บ่ายนี้ยังไงก็ฝากพิจารณาแล้วกันเนาะ ท่านไหนที่ไม่แตกเมื่อเช้า เห็นบางท่านเขาจ่ายครับ มีบางเว็บจ่าย บางเว็บไม่จ่าย บางท่านเล่นเจ้านอกจ่ายนะครับ มีหลายท่านได้และไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ต้องขออภัยแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย บางครั้งมันเอาง่ายถ้าฮั่งเส็ง เดี๋ยวขอคุยฮั่งเส็งแป๊บนึงครับ ฮั่งเส็งอ่ะถ้าไม่ปิดภาคบ่ายจะไม่มีดีเป็นอันขาดเลย และเมื่อเช้าเว็บที่ผมดูประจำเลยหยุดที่ 35739 แต่สักพักมีพี่ท่านนึงบอกว่าดีดไหม ผมก็ย้อนกลับไปดูอีกเว็บนึง อ้าว อีกเว็บนึงดีดด้วย แต่เว็บหลักมันไม่ดีดอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะคิด ไม่รู้จะยึดผลไหนนะ แต่ผมยึดจาก 35739 นะครับ บ่ายนี้ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ บ่ายนี้ผมว่าท้าย7ท้าย9ยังน่าจะยังอยู่ครับ ท้าย7ท้าย9ยังน่าจะยังอยู่เนาะ ผมเน้นไปที่9ครับ ฮั่งเส็งยังวนเวียนอยู่กับ10แต้มนะ 09 19 59 89 07 และก็37ครับ ร้อยมา0ครับ ร้อยมา0ชอบอยู่2คู่นะครับ คือ 8907 ครับ และ 9537 ซึ่งมันตรงกับที่ผมจับอยู่แล้วนะ ผมจะไม่พิมพ์แล้วกัน มันตรงกับที่ผมจับอยู่แล้วนะครับ ไงขอให้มาแล้วกัน ขออย่าให้ดีดอย่าเดินไปไหน โอ้แต่คนได้ตังค์อยู่นะ คนกำบัง เว็บก็ฉลาดครับ เว็บก็มันก็ฉลาดนะ มันหนีเหมือนเว็บฉลาดแปลผลนู่นผลนี่ ไม่เอาผลนั่น มันมีเลือกให้2ผลนะ ดันไม่เอาผล น่าจะเอาผลที่คนไม่เล่นเยอะผมว่านะครับ ไอ้ผลที่คนเล่นเยอะที่ถูกเยอะดันไม่เอา เป็นการหลบเลี่ยงอย่างนึงผมว่านะครับเนาะ ยังไงก็ ดูบ่ายเป็นแนวทางแล้วกันผมไม่รู้จะพูดไง ผมอยากให้ทุกคนได้แตก3ตัวบนทุกคนนะครับเนาะใครตามก็อยากให้แตกหมดแต่มันก็ผลด้านมาอย่างนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับเนาะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอที่3มาแล้วก็ดาวโจนส์ครับ